เจอกับตัว คู่รักดาราดัง กลายเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมเชียงใหม่ กลายเป็นผู้ประสบภัยซะแล้ว เมื่อบ้านที่เชียงใหม่ของริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลส น้ำท่วมอย่างฉับพลัน โดยแฟนหนุ่ม ก็อต อิทธิพัทธ์ก็อยู่ที่บ้านนั้นด้วย ซึ่งก็อตได้โพสต์ข้อความว่า ผมอยู่เชียงใหม่น้ำท่วมหนักมาก ยังมาเรื่อยๆ ใกล้ถึงภายในบ้านแล้ว คืนนี้น่าจะเข้ามาในตัวบ้านแน่ๆ ถ้าน้ำยังไม่หยุด ไม่มีไฟฟ้า แบตมือถือใกล้หมด ทางเดียวที่ออกไปได้คือ เรือเท่านั้น คำถามคือ มีใครรู้บ้างว่าถ้าออกไปได้จะไปอยู่ที่ไหนดี ที่ไหนน้ำไม่ท่วมบ้างครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้จะออกจากบ้านยังไงเลย ระดับน้ำตอนนี้หน้าบ้านน่าจะประมาณอกผมแล้วครับ ยากละ ทั้งยังมีภาพก็อตและริชชี่ช่วยกันขนทรายเพื่อป้องกันน้ำท่วมเข้าบ้าน แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะว่าหนุ่มก๊อตยังโพสต์อีกว่า เป็นผู้ประสบภัยของจริงแล้วครับ ระดับน้ำที่เข้ามาในบ้านไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเดินลงไปน้ำน่าจะครึ่งตัวผม ซึ่งผมสูง 190 เซนติเมตร โชคยังดีว่าตัวบ้านยกสูงมาก แต่แน่นอนว่าบริเวณนอกบ้านท่วมหมด และออกไปไหนไม่ได้จริงๆ หนักกว่ารอบที่แล้วมากๆ เอาไงต่อดีทีนี้ ทำให้หลายคนเป็นห่วงทั้งคู่อย่างมาก ซึ่งล่าสุดก๊อตก็ได้โพสต์ข้อความว่า ถึงที่พักโดยสวัสดิภาพครับ เหนื่อยมากวันนี้ ทางทีมงานเราเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ ขอให้น้ำลดเร็วๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ